ก็มาติดตามข่าวสารกันช่วงท้ายหน่อยค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการเตรียมพร้อมเลือกตั้งพร้อมหรือยังคะพี่กบ
พร้อมมากค่ะแต่ว่าดิฉันไม่
พร้อมมากนะที่จะออกไปใช้สิทธิ์
ล่วงหน้านะ ดิฉันในวันจริงเลยเพราะว่าอยากไปลงประชามติด้วย
เหมือนกัน ใช่ค่ะ
อืม
ทางด้านของกทมเองนะคะ กรุงเทพมหานครก็มีการเตรียมความพร้อมที่จะการจัดการการเลือกตั้งล่วงหน้า ไม่ถึงสัปดาห์หน้าแล้วนะ
ค่ะ
1 กุมภาพันธ์
อืมวันที่ 1ค่ะ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยมีการลงพื้นที่นะคะ ไปที่ จุดเลือกตั้งนอกเขตของเขตบางพลัดนะคะ ก็ไปดูที่ใต้สะพานพระราม 8 ฝั่งธนบุรี จากนั้นเนี่ยก็ไปหลายเขตเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยกทมเองนะคะ ยังขอให้สำนักงานเขตต่างๆค่ะ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งล่วงหน้าอย่างต่อเนื่อง ในทุกช่องทางรวมไปถึงโซเชียลมีเดียด้วย แล้วก็การเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะหน่วยเลือกตั้งไหนเนี่ยที่ไม่มีรถเมล์ผ่านบางหน่วยเนี่ยเข้าไปในหลืบในซอก
อืม เออ มันเข้าไปยากไง
ก็ต้องเตรียมที่จอดรถให้กับประชาชนด้วยนะกทมก็เน้นย้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสส และการออกเสียงประชามติจะจัดขึ้นในวันเดียวกัน ที่หน่วยเลือกตั้งเดียวกันก็คือวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นี้นะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตรลงคะแนน 3 ใบด้วยกัน 3 ใบนี่ดูดีๆนะ
ค่ะ อืม
บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเราจะเป็นสีเขียว
ค่ะ อืม
บัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อจะเป็นสีชมพู
อืม
และอีกบัตรหนึ่งคือบัตรออกเสียงประชามติจะเป็นสีเหลืองมี 3 สีนะคะ
ค่ะ
เขียวชมพู เหลือง
อืม
จำกันให้ดีว่าบัตรอันไหนเป็นอันไหน ใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในเขตและนอกเขตก็จะต้องมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนะคะในวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ขณะที่ผู้ลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขตนั้นจะไปใช้สิทธิ์ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะ ประชาชนก็สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ จะไปตรวจสอบที่หน่วยเลือกตั้งก็ได้
อืม
หรือจริงๆเช็คไปก่อนดีกว่า
ค่ะ เนาะ
ได้ที่แอปพลิเคชันหลากหลายช่องทางเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เว็บไซต์ของสำนักบริการทะเบียนกรมการปกครองก็ได้ หรือว่าแอปพลิเคชันไทยดี อันนี้ครบ
อืม
คือมันจะมีข้อมูลของเราอยู่แล้วเนาะพี่กบก็กดเข้าไปดูเราก็จะรู้ว่าหน่วยไหนลำดับที่เท่าไหร่ยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
สะดวกสบายค่ะ
ค่ะ